สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยลมคือแรงแท้ จะพามาดูต้นคูน ไอ้ยะ ลมแรงแต่เช้าเลย โอ้อากาศเปลี่ยนแปลง เมื่อคืนยังร้อนอยู่เลย พาเพื่อนๆมาดูต้นคูน ต้นคูนหรือว่า ทางอีสานจะเรียกว่าทูนใช่ไหมคะต้นทูน แต่ว่าโคราชเรียกคูนเด้อ เพาะต้นคูนเอาไว้ ได้มาจากคนเวียดนาม คนเวียดนามเขาก็กินเนาะ ได้มาหลายปีแล้ว เพาะ จากกระถางหนึ่งย้ายมาอีกกระถางหนึ่ง สงสัย ต้องใส่น้ำแบบ ในอ่างไว้แบบ ให้มันขังน้ำหรือเปล่าเขาชอบน้ำปะชอบน้ำแฉะๆไว้ใช่ไหม มันก็เกือบตายไปแล้วเนาะก็เลยย้ายมาไว้กระถางนี้ เง่าเขายังอยู่เนาะ นี่จะได้กินดีไหมนี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ใบโดนแดดใหม่ ต้นคูน คูนเด้อนี่ จิ้มน้ำพริก ก็หวานดีนะจิ้มน้ำพริกก็หวานดีหรือจะแกงส้ม แต่ว่า ตอนนี้ขยายมาให้ อยู่กระถางนี้ไปก่อน ดูซิจะโตให้ได้กินไหม จ้านี่ก็ เก็บ ผสม มีพันธุ์อะไรแปลกๆก็ผสมเก็บไว้นะคะสะสมไม่ใช่ผสม <laughs> สะสมพันธุ์ผักต่างๆ ที่หาได้นะคะ ก็เอามาปลูกเอาไว้อาจจะยังไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็ อย่างน้อยก็ยังมีนะคะ ค่อยดูแลไป นะคะ ต้นคูนจะใหญ่ได้กินอยู่ไหมเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน เป็นกระถางแบบไหนนี่ถึงจะได้กินนี่ใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่ พอจะแตกใบออกมา Blood and Bone เนาะ ถ้าลืมรดถ้าไม่ได้รดน้ำก็จะแห้ง จะเหี่ยว อาจจะหาอ่าง ที่ใส่น้ำแล้วก็ รองไว้ใต้ตูดเนาะ จ้าไม่มีอะไรก็พามาดูต้นคูน นี่ดอกไม้ก็สวยๆลมก็แรงๆ นี่ ชมสวนแต่เช้านะคะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปทำงาน สายๆก็จะไปทำงานแล้ว พามาดูต้นคูนก่อน กำลังจะงาม มีวิธีดูแลยังไงก็บอกหน่อยเด้อ ปลูกใส่กระถาง ก็ประมาณเหมือน ต้น บอนเนาะเขาคงชอบน้ำ เดี๋ยวอาจต้องเอาน้ำมาใส่ให้เขาแบบ ใต้ตูด ใส่กระถางไว้ ใส่น้ำไว้ นี่ก็เบี้ยพริกเอาไว้นี่ พริกอันนี้ เป็นพริกเม็ดสั้น อันนั้นก็พริกเม็ดสั้นเหมือนกันเม็ด พริกแบบ ไอ้สีขาวๆหรือเปล่าประมาณนั้นใบ เบี้ยพริกไว้ หลายต้นอยู่ โอเคจ้าวันนี้ไม่มีอะไรมีแต่เรื่องต้นคูน ต้นคูนอยู่ออสเตรเลียคนเวียดนามเขากินไงเราก็เลยได้มา เขาปลูกไว้ที่บ้านเขา นะ จ้ะ ถ้าดินเราดีๆเราจะเอาลงดิน ข้างรั้วเลยแต่ดินเรามันไม่ดี ตรงนี้มันเป็นดินทราย โอเคจ้า ทักทายแค่นี้วันนี้ คลิปวิดีโอนี้ เราพบกันใหม่นะจ้า สวัสดีค่ะ